Just a minute more of your time. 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 Mm.
เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้กับแฮงลี่กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กับการเปิด gacha สเกิร์นะครับผมโอ้โหนี่เป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าหล่อมันเนิ่นนานมากนะครับเนาะซึ่งนะครับตัวของสเกิร์กเนี่ยมีเสียงพากย์คนเดียวกับคนที่พากย์ยี่ส่วนเนาะซึ่งอาจารย์ ซึ่งโอ้โหแม่งอะไรวะอาจารย์แล้วก็ต่ออาจารย์แล้วแม่งก็อาจารย์อีกแล้วเนี่ยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด สองหมื่น Primogem แล้วก็เนี่ยมีประมาณเนี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะออกไวหรือยังไงนะครับเนาะซึ่งขอให้ออกเถอะกูขอร้องละโอเคก็ธรรมเนียมเราเหมือนเดิมสิบ roll แรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป ไปเลยสิบ roll โอ้ยเสียวเสียว <laughs> เสียวชิบหายโอ้ยังไม่มาเว้ยเออแล้ววันนี้มีนี่ด้วยสีดาวตัวใหม่นะครับเป็นดาเรียเนาะอ่ะโอเค roll ที่ยี่สิบไป ไม่รู้ซอพิตตี้ผมเท่าไหร่วะตอนนู้นแล้วช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปดูโอเค roll ที่ยี่สิบต่อไป roll ที่สามสิบครับ เฮ้ยของไวๆนะ โหพี่น้องจะไม่มาเลยเหรอโอ้โหแล้วแต่ละนาเรียนี่มาออกทุกตัวเลยนะ เออโอเค roll ที่สี่สิบ อุ้ยตกใจ โอเค roll ที่ ห้าสิบอุ้ยดาเรียออก เฮ้ยคือกูไม่ได้อยากได้ดาเรียขนาดนั้น นี่มามาเลย ห้าสิบ ไปหกสิบเลยรัวๆเอาเร็วๆเลย หกสิบ ก็ยังไม่มาโอ้ดาเรีย สี่หกมั้งเนี่ย โอเคเจ็ดสิบ เฮ้ยลึกด้วยพี่ อ๋อรอบก่อนแม่งโอ้โห ซอพิตตี้ไม่มีอะไรด้วย โอเคมา roll ที่แปดสิบต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาละ กูต้องมาลุ้นอีกว่าจะหลุดไหม เท่าไหร่ไม่รู้ค่อยๆครับ อาวุธ Harbinger of Dawn อืมอุ้ย โอ้ยตกใจยังยังยัง โอเคยังไม่มา เฮ้ย
極悪
โอ้โห
スルトロッチの弟子、スカ。
โอ้ ต่อไปอาวุธเลยแล้วกัน <laughs> ตอนแรกกะว่าจะแบบเผื่อสเกิร์กไม่ออก เผื่อสเกิร์กหลุด เออแต่ว่าผมเปลี่ยนละเอาเป็นดาบสเกิร์กขึ้นเลยเออเพราะว่า ถ้าหลุดคามิ Calamity มา เราก็มีใช้ให้เฉินเหอ ถ้าได้ดาบมาเลยเออมันมันจะได้ป่าวะคือต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยไม่หลุดมาสองสองตู้แล้วครับสองตู้แล้วอาวุธไม่หลุดมาสองตู้แล้วเพราะงั้นตู้นี้ผมว่าแม่งหลุดแน่นอนไม่รู้ไม่ลองไม่รู้โอเคไปโลที่สิบ ไปเลยลุย โอ้โหยังไม่มานะ โอเคโลที่ยี่สิบครับ ซอบิตี้อยู่ที่หกสิบ หกสิบห้า โลที่ เจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบเลยโลที่สามสิบ ยังยังยังโอ้ยลุ้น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 ไว้ลุ้น เฮ้ยโลที่ห้าสิบไม่หลุดเป็นพออ่ะไม่หลุดไม่พอ โลที่ห้าสิบแล้วก็โลที่ หกสิบ เออ เก่งหน้ารอแล้ว หลุดไหม หลุดก็ได้ กูไม่ว่า จากประสบการณ์แม่งไม่เคยนับถึงสาม หรือว่าเราจะมีถึงสามเราจะนับถึงสามหรือไม่ นับถึงสาม เชี่ย เฮ้ยนี่อันนี้ครั้งแรกมั้งเนี่ยที่ผมนับถึงสามอ่ะ เพราะว่า เปิดสองตู้กูก็ต้องหลุดสองตู้ก็ต้องหลุดสองตู้ก็ต้องหลุดได้มาถึงที่เรียบร้อยครับสำหรับ <sighs> เปลี่ยนตัวตรงไหนวะ ได้มันเป็นที่เรียบร้อยครับสเกิร์กโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธด้วยถืออาวุธก่อนโอ้โหดีนะได้มาเพราะว่าไม่มีอาวุธใช้เลยครับอือหือ โอ้โห สวยสดงามๆ อือหือ ได้มันเป็นที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูในส่วนของ อ่าการทดลองเล่นตัวละครกันว่าตัวละครนี้มี skill อะไรกันบ้างนะครับผมโอเค เอาละฮะเราก็ได้เข้ามาสู่การทดลองตัวละครนะครับผมสำหรับตัวสเกิร์กนะครับตัวสเกิร์กเนี่ยเป็นสาย ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะแรงที่สุดของ ทีมน้ำแข็งของตัว damage น้ำแข็งและนะครับพอเนาะเออถ้าแบบในตัวที่ผ่านๆมารู้สึกว่ามันยังไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าแรงเวอร์แบบเข้าขั้นอเล็กซิโนได้เลยเออแต่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมเนาะก็นะครับเขาอธิบายตัวละครนะครับสเคิร์ฟเป็นสายโจมตีน้ำแข็งนะครับที่ ที่อาศัยการใช้ Serpent Sub Subtlety นะครับเนาะในการโจมตีศัตรูเนาะแล้วก็โดยจะสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง หรือระเบิดพลังตามวิธีการนะครับการใช้ skill ของเธอที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า skill แม่งมีเยอะมากนะอันนี้ต้องบอกนะในการกด E ครั้งหนึ่งกด E ค้าง กดเก็บอะไรแม่งยากมากนะครับเนาะต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงแล้วก็ถึงจะเล่นเป็นนะครับเนาะ Serpent Subtlety หนึ่งนะครับเนาะเมื่อสเกิลใช้ skill ธาตุนะครับจะได้ Serpent Subtlety นะครับเนาะจำนวนหนึ่ง Serpent อ่า Sub Subtlety เนี่ยก็จะสามารถรักษาโหมดพิเศษ Seven Fate Flash นะครับผมเนาะโดยการกด skill ธาตุไว้นะครับเนาะก็จะเป็นการโจมตีปกตินั่นเองนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็จะใช้ Serpent Subtlety ทั้งหมดเพื่อปลดปล่อยท่าไม้ตาย Havoc Rune นั่นเองนะครับและทำการฟาดฟันศัตรูต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว อีกอันหนึ่งก็คืออ่าหลังจากปลดพรสวรรค์ Lesson Beyond นะครับเนาะอ่า Lesson เนี่ยเมื่อเพื่อนร่วมทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาน้ำแข็งนำไฟฟ้ากระจายธาตุน้ำแข็งนะครับหรือตกผลึกน้ำแข็งอะไรพวกนี้เนี่ยจะสามารถสร้างรอยแยกมิติในสนามได้ครับ ซึ่งถ้าตามที่มันบอกนะสร้างได้ทั้งหมด สาม อันนะครับเนาะอ่าแล้วก็อีกอันนึงสร้างความเสียหายต่อเนื่องครับ เมื่อสเกิร์ตกด skill ธาตุนะครับเนาะสเกิร์ตจะได้รับ Serpent Subtlety จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด Seven Fate Flash นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติของสเกิร์ตในโหมดนี้นะครับ จะได้การเสริมพลังน้ำแข็งเนาะเออแล้วทำให้สามารถตีแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเนาะโหมดนี้ก็จะใช้ Serpent Subtlety อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วพออ่าโหมดนี้หมดลงนะครับ หรือสิ้นสุดการช่วงอันนี้แล้วนะ เธอก็จะสามารถปลดปล่อยท่าไม้ตายของเธอได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Serpent Subtlety นะครับเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อสเกิร์ชาร์จโจมตีศัตรูขนาดอยู่ในโหมด Seven Fate Flash นะครับเนาะเออหรือว่าใช้ท่าไม้ตายนะจะสามารถดูดซับรอยแยกที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อรับ Serpent Subtlety เพิ่มเติมและขยายช่วงเวลาต่อเนื่องของโหมดอ่า Seven Fate Flash ออกไปได้นะครับอืมก็คือโคตรโคตรโหดเลยนะครับ แล้วกดค้างนะ กด skill ธาตุค้างไว้นะครับเนาะก็จะได้รับ Serpent Subtlety จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อมี Serpent Subtlety มากกว่า ห้าสิบ หน่วยนะครับ จะสามารถปล่อยท่าไม้ตายได้โดยใช้ Serpent Subtlety ทั้งหมดเนาะก็อารมณ์เหมือนมาวิก้าครับเนาะเออโอเคก็อย่างแรกนะครับ อ่าเราให้ดูยังไงดี ถ้ากด E อย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราจะเข้าสู่ Seven Fate Flash นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ปึ๊บกด Q ว่ามันเหมือนการต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มระยะของ Seven Fate นะครับ Seven Fate Flash เนาะอ่ะแล้วก็ท่าไม้ตายก็จะหมดลง แล้วก็วิธีการเติมในเกจท่าไม้ตายตรงนี้นะครับ ก็กด E ค้างไว้ฟึบเห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น โอเค นี่พอกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นก็จะเริ่มใกล้เต็มแล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเล่นนะครับ เปิดมาตัวแรกนะครับ ก็คือสเกิร์ตกด E ค้าง แล้วก็เปลี่ยนไปตัวอื่น rotate อะไร buff อะไรที่ร้อยเสร็จ แล้วก็กลับมาที่สเกิร์ตกด E ค้าง แล้วก็กด ulti ประมาณนั้นเนาะสำหรับคนที่จะเล่นสาย ulti นะ อืมแต่ถ้าสาย อาตีธรรมดาก็ E ค้าง E ค้างไปก่อน E ค้างไปก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ แล้วพอกลับมาที่สเกิร์ตแล้วก็ค่อยกด E ตีอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยกัน ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นก่อนนะ
守るからね。
โอเค แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนมาสเคิร์กแล้วก็ ulti เลย
星々よ、静かに眠れ。
ปึ้ง นี่ แล้วก็กด E ฮึบฮึบฮึบโอ้โห เนี่ย อันนี้พอได้ buff จาก เอสคอฟีเอเนาะ เอสคอฟีเอก็ตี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 เรื่อยๆ โอเค
低温調理。
โอ้ย คือมันจะมีทีมเฉพาะมันอยู่อะ
しなよ。
จริงๆ
準備できたかな。
อืม โอเค แล้วก็กด E ฟึบฟึบฟึบตีตี นี่ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ รอยแยกมิติด้านข้าง นี่
力よ。
เดี๋ยวผมกดเก็บ กด Q เก็บ ไม่รู้ใช่เปล่านะ เออ ไอรอยแยกก็จะกลับมาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับสเกิร์กนะครับผม อ่ะ ส่วน full team ที่คิดว่าดีที่สุดของสเกิร์กก็เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกัน โอเค full team สำหรับสเกิร์กนะครับที่ดีที่สุดเนาะก็จะเป็นทีมทีมนี้เลยที่เห็นทุกที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดนะเนาะแต่ว่า ใครที่มีซีราลิเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณสามารถเปลี่ยนเฉินเหอเป็นซีราลิได้นะครับ แต่ว่าเฉินเหอเนี่ยมันจะมี buff ในส่วนของพลังโจมตีเนาะที่กด E มันจะเพิ่ม ความเสียหายนะครับเนาะเออของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย แล้วก็ไหนจะมีพวกอาวุธอีกนะครับเนาะอันนี้ผมเพิ่งไปกดมาหลังจากที่เราเปิดสเคิร์กไปนะครับ ผมก็มีแอบไป อ่าฟาร์มฟาร์มมานิดนึง แล้วก็มาเปิดให้กับเฉินเหอเนาะเออก็ไม่หลุดด้วยนะครับเนาะซึ่งอาวุธเฉินเหอเนี่ยมันจะทำให้บวก buff ธาตุทั้งหมดด้วยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะเวลากด skill ธาตุไปนะครับเนาะเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็เพิ่มความอ่าเพิ่ม buff พลังโจมตี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คูณหกไปก็ ก็ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นมั้งไม่รู้นะครับก็ประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็ส่วนสเคิร์กเนี่ยนะครับ อ่าหลังจากภายใน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปล่อย skill ธาตุก็จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกและความแรงคีเพิ่มขึ้นอีกนะครับเมื่อพลังงานธาตุของผู้สวมใส่เป็นศูนย์นั่นเองนะครับต้องไปลองเล่นดูกันผมก็ยังทำความเข้าใจกับตัวละครนี้อยู่นะครับเนาะส่วน skill นะครับ skill ที่ควรอัพ อันดับแรกก็คือ skill E นะครับ skill E เป็น priority หลักนะครับแล้วก็ priority รองเนี่ยก็คืออ่า skill ท่าไม้ตายนะครับผมเนาะอ่าหรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับอืม นะ คือเห็นว่ามันตีธรรมดาใช่ไหมแต่ว่า มัน การถ้าถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะการอัพ โจมตีปกติก็ ควรที่จะอัพก่อนใช่ไหมล่ะแต่ว่าด้วยความที่กด E แล้วมันตีเป็น skill ธาตุครับเนาะมันก็เลยดูดีกว่านะในส่วนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ ulti อีกอันหนึ่งที่เอามา burst นะครับอืมโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็พรสวรรค์ของสเคิร์กเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม อ่าเพิ่มเลเวลของ skill ธาตุของตัวละครในทีมด้วยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างโฟลีน่าอย่างเฉินเหออย่างเอสคอฟฟิเย่อย่างเงี้ยเออก็มี ได้รับผลตรงนี้ไปด้วยนะครับผมเนาะเมื่อแบบ อ่านี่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 อันนี้เมื่อตัวละครทั้งหมดอันนี้ครับเป็นพรสวรรค์ติดตัว passive เนาะเออเลเวล skill ธาตุของตัวละครในทีมก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบสวยมากเออสเปคเลยอะ่ะโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาจารย์สเกิร์กนะอืมฟึบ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  อาวุธก็เท่นะ เออ นะครับ สุดยอด โอ้โห ไม่อยากจะคิดว่าจะได้มาเป็นประมาณนี้ละกัน นะครับผมโอเควันนั้นวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแล้วกันขอให้ทุกคนโชคดีกับการกด gacha กันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ที่จริงมันควรจะลงวันพุธเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมติดธุระอะไรด้วยมันก็เลยต้องให้มาลงวันพฤหัสแทนนะครับผมเนาะโอเคงั้นวันนี้ไปละแล้วก็เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าครับสวัสดี บ๊ายบายครับบ๊ายบาย